ผมเคยเถียงกับกราฟิกอยู่หลายรอบมากเลย ผมอยากให้ภาพสินค้าเนี่ยมันดูแพง แต่น้องกราฟิกอยากให้มันดูมินิมอล จนสุดท้ายพอปล่อยออกไปลูกค้าทักมาบอกว่าภาพมันก็ดูแพงอยู่หรอกนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอยากจะซื้อเลยอะตอนนั้นผมได้ถึงบางอ้อว่าอ๋อ ไอ้คำว่าสวยกับขายได้เนี่ยจริงๆมันคนละเรื่องกันนะ ไม่ว่ามันจะเป็นภาพแพงหรือภาพดูสะอาดมินิมอลก็ตาม สมองคนเราตัดสินสิ่งที่จะซื้อจากอารมณ์ และอารมณ์เกิดจากสีภายใน 3 วิที่เขาเห็น ถ้าสีมันไม่ตรงกับอารมณ์ของสินค้าเนี่ยสมองมันจะไม่เชื่อมโยง หลังจากนั้นผมก็ตั้งกฎกับตัวเองเลยนะฮะ ก่อนออกแบบให้ถามตัวเองก่อนทุกครั้งว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกอะไรจากการที่เห็นภาพหรือสีนี้ พอทำแบบนั้นยอดก็โตขึ้นทันทีนะ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนคำโฆษณาอะไรเลย แม้แต่คำเดียว เช่น ถ้าคุณขายของลดราคาแต่คุณใช้สีฟ้า มันเป็นสีที่สงบใจเย็นไม่เร่งการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีส้ม มันเป็นสีที่เร่งเร้ากระตุ้นอารมณ์ของคนให้ตัดสินใจ ถ้าคุณโพสต์ขายกาแฟรสเข้มๆแต่คุณนั้นใช้ภาพโทนสีฟ้า มันก็ไม่ได้ให้อารมณ์เลยว่ากาแฟนั้นมันดูรสชาติเข้ม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้สีน้ำตาลหรือสีทอง มันก็สื่อถึงอารมณ์ความเข้มข้นของกาแฟนั้น ถ้าคุณขายครีมบำรุงสูตรอ่อนโยน ซึ่งสีมันดูเร้าใจแรงไม่ละมุนไม่เหมาะกับสูตรอ่อนโยน ถ้าลองปรับมาใช้สีชมพูอ่อนหรือสีครีม มันจะส่งให้รู้สึกถึงอารมณ์อ่อนโยน ปลอดภัยน่าเข้าหามากกว่า คืนนี้ลองกลับไปคลิกที่โฆษณาของตัวเองดูนะฮะ แล้วถามตัวเองว่าสีที่อยู่ในรูปภาพเนี่ยกระตุ้นอารมณ์ให้คนอยากซื้อสินค้าของเราหรือเปล่า